เหมือนเดิมนะคะประกาศรางวัลชนะเลิศก่อนเลยละกันนะคะในรุ่น 3-6 ปีหนูน้อยชาวสวนบ้านฉางบ้านฉันของเราในปีนี้ชนะเลิศได้แก่หมายเลข 27 ค่ะ ยินดีด้วยนะคะส่วนรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะแน่นอนหมายเลข24นะคะเดี๋ยวเราขอมอบรองชนะเลิศอันดับที่1ก่อนนะคะ27เดี๋ยวรอด้านหลังนิดนึง มองกล้องถ่ายรูปเลยค่ะ เอาถ้วยลงนิดนึงค่ะโอเค ยิ้มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะหมายเลข27มาเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวรอด้านหลังเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนิดนึงนะคะ ยิ้มไว้เยอะๆเลยลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้อย่างเดียวเลยค่ะยิ้มไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะถ่ายรูปรวมเลย รวมเลยค่ะรวมเลยค่ะ เอาละยิ้มสวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ใครถือถ้วยอยู่นะคะอย่าให้บังหน้านะลูกนะโอเค สวยทุกคนเลยสวยทุกคนเลย สายหลุดสายหลุดนะคะเกรงไหลมานิดนึงเกรงไหลมานิดนึงแล้วยิ้มนะคะ โอเคทุกคนยิ้มเลยค่ะรอยยิ้มนะคะ อ๋อ นะคะ <laughs> ยิ้มเลยค่ะยิ้มเลยค่ะ